คุณเคยรู้สึกไหม แค่คู่รักออกไปข้างนอกโดยที่ไม่มีคุณ คุณก็เริ่มระแวง แค่เขาได้มีพื้นที่ของตัวเอง คุณก็คิดไปไกลว่าเขาอาจจะเปลี่ยนไป อาจจะเจอใครใหม่ นี่คือความจริงที่หลายคนไม่อยากยอมรับ ความระแวงไม่ได้ปกป้องความรัก แต่มันทำลายความรักทีละน้อย คุณฟังให้ชัด ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การจับคู่รักไว้ในกำมือ เพราะเมื่อคุณพยายามบังคับให้อีกฝ่ายไม่มีอิสระ ความสัมพันธ์จะหายใจไม่ออก และสุดท้ายคุณเองนั่นแหละที่กำลังผลักเขาออกไปโดยไม่รู้ตัว ถามตัวเองตรงๆเลยว่า คุณอยากได้คู่รักที่อยู่ด้วยเพราะถูกกักขัง หรืออยู่ด้วยเพราะเขาเลือกคุณทุกวัน คุณอยากได้คนที่อยู่ใกล้เพราะกลัวคุณ หรือเพราะเขารักคุณจริงๆ ความจริงคือ อิสระคือบททดสอบที่แท้จริงของความรัก เพราะถ้าความรักนั้นมั่นคง ต่อให้เขามีอิสระ เขาก็ยังกลับมาหาคุณเสมอ แต่ถ้าความรักนั้นเปราะบาง ต่อให้คุณกักเขาไว้ เขาก็หาทางหนี และนี่คือสัจธรรมเถียงไม่ได้ ถ้าคุณต้องควบคุมเพื่อรักษา นั่นไม่ใช่ความรัก แต่มันคือความกลัวในหัวใจของคุณเอง ดังนั้นแทนที่จะระแวงเมื่อคู่รักมีอิสระ จงใช้มันเป็นโอกาสพิสูจน์พลังของความเชื่อใจ เพราะรักแท้ไม่ได้เกิดขึ้นตอนที่เราคอยจับตากัน แต่เกิดขึ้นตอนที่เรากล้าที่จะปล่อยให้อีกฝ่ายเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ คุณจำไว้ คนที่รักคุณจริงจะไม่หายไปเพียงเพราะเขามีอิสระ แต่เขาจะกลับมาด้วยหัวใจที่มั่นคงกว่าเดิม